สวัสดีค่ะ น้ำหวานมาอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ จะมาขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ของสวนแม่มาลัยนะคะ แล้วก็เนี่ยหวานเฮ็ดคลิปไปอีกคลิปนึงนะคะ มีคนถามเข้ามาหลายๆ เลยนะคะ ว่าสวนอยู่หม่องใด หม่องท่าบอนแม่นบ่ แม่นค่ะ อยู่ท่าบอนโสกปลาดุกเฮานี่เองนะคะ เพิ่มเติมคือสวนพ่อใหญ่หมานบ้านท่าบอนนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดยังบ่ทันได้รู้จักแม่ก่อนมาลัยเนาะ ทีนี้นะคะ มื้อนี้นะคะจะมีโครงการนะคะ มาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องประชากรหรือคนที่ปลูกการเกษตร หรือว่าอยากได้ต้นไม้ต้นอะไรไปปลูกไว้ในนาในไฮ่เจ้าของนะคะ มื้อนี้น้ำหวานมีโครงการดีๆ นะคะ จากนะคะ มันเป็นโครงการของหน่วยพัฒนาป่าไม้ของศูนย์หนองบัวระเวนี่แหละค่ะ ชื่อโครงการคือฟื้นฟูนะคะ อ่างเก็บน้ำลุ่มน้ำชีนะคะ เพราะว่าโครงการนี้นะคะ มันเกี่ยวกับเป็นโครงการพระราชดำรินะคะ ของในหลวงเนาะ น้ำหวานก็ได้มาประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร หรือว่าคนที่สนใจที่จะปลูกกล้าพันธุ์ไม้ต่างๆ นะคะ เพิ่นมาแจกนะคะ มีนะคะหลายอย่างเลยนะคะ เป็น 10 10 10 พันธุ์ไม้ให้เลือกเอาเลยนะคะ แต่หวานจะยกตัวอย่างมา เช่น ไม้ประดู่ ไม้สัก ไม้มะค่านะคะ ตะเคียนนะคะ ไม้ยางนานะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือว่าหลายๆ พันธุ์ไม้เลยนะคะ ที่ผู้ใดอยากปลูกให้ไปเลือกเอานะคะ แต่ที่นี่นะคะ ก็คือว่ามันต้องมีการจองก่อนนะคะ เพิ่นค่อยสิเตรียมให้อันพ่อแม่พี่น้องได้เนาะ เอกสารในการเตรียมนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ สปก. โฉนดที่ดินอีหยังก็ตามนะคะ ถ่ายเอกสารไปยืนยันให้เพิ่นนะคะ แล้วก็ค่า GPS นะคะ GPS แล้วก็ค่า X ค่า Y ก็จะเตรียมไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างนะคะ ต้องจองก่อนนะคะ เพิ่นถึงจะเตรียมให้เฮาได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าวันหนึ่งเขารับจองนะคะ ไม่เกิน 20 คิวเนาะ แล้วก็การจองนะคะ ก็คือว่าเพิ่นอาจจะเปิดให้จองนะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกานะคะ ถึง 15.30 น. เนาะ แล้วก็เปิดยกเว้นนะคะ วันหยุดนะคะ เพิ่นบ่เปิดรับจองนะคะ เพิ่นก็หยุดคืออันราชการเฮานี่แหละค่ะ น้ำหวานก็ไปเอาวันธรรมดาเนาะ เพิ่นไปเอามาให้ บัดนี้นะคะ ก็สามารถที่จะจองผ่านทางไลน์นะคะ หรือว่าไปจองตรงศูนย์ของเพิ่นก็ได้ อยู่หลังอันหลวงปู่จื้อนี่แหละค่ะ หรือว่าเป็นไอ้หน่วยไอ้พัฒนาป่าไม้เนาะ ศูนย์อยู่หนองบัวระเวนะคะ หรือว่าผู้ใดสนใจก็ทักไลน์น้ำหวานมาก็แล้วกันค่ะ หรือว่าทักเฟซบุ๊กนะคะ ผ่านน้ำหวานได้เลยเนาะ น้ำหวานจะเชิญเข้ากลุ่มของกลุ่มพัฒนาป่าไม้ของหนองบัวระเวนะคะ ก็มื้อนี้นะคะ น้ำหวานได้เอามาห้าสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้สัก ไม้ยางนานะคะ ประดู่นะคะ อีกสองอย่างก็จำชื่อบ่ได้นะคะ เพิ่นไปเอามาให้นะคะ ตัวอย่างก็คือว่าเราต้องเอามาเพาะก่อนนะคะ หรือว่าเอามาเลี้ยงไว้ก่อน ฝนตกดีๆ แล้วค่อยเอาไปลงไฮ่ลงนาเฮานะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ก็ขอเชิญได้นะคะ โครงการฟื้นฟูอ่างเก็บน้ำลุ่มน้ำชีของพระราชดำริของในหลวงนะคะ ขอเชิญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจอง เขาสามารถจองได้นะคะ 1,000 ต้นต่อ 1 คนเนาะ ก็ฟ้าวๆ จองเด้อค่ะ จะได้ไปมาปลูกนำกัน อนุรักษ์พันธุ์ไม้นำกันนะคะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ของแม่มาลัยพ่อสมาน ณ บ้านท่าบอนโสกปลาดุก อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ เพิ่มเติมคือมีลูกสาวหล้าแม่มาลัยนะคะ น้ำหวานขอฝากติดตามด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ไปละ สวัสดีค่ะ